ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็ม คนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็ม คนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่งนะครับเพิ่งจะส่งตัวคอนแกนไปนะครับแล้วก็ เพิ่งทำตัวนี้ได้2วันนะครับนี่เลยนะ ขึ้นชุดบนนะครับตัวนี้ ขึ้นชุดบนทำเสร็จประกอบเสร็จก็จะ ถอดออกมา ลงแลกเกอร์นะครับจะมายิงทับบานพับไปนะครับ ตัวนี้อีกไม่นานก็น่าจะได้จัดส่งนะครับตัวนี้เหลือ บางหลังแล้วก็บางข้างนะครับแล้วก็ทำซุ้มล้อใหม่ แล้วก็ลงแลกเกอร์ลงสีนะครับเก็บรายละเอียดนะครับ น่าจะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้ว
เอาไปอะไร นี่อ๋อ
ตัวนี้เป็นไม้ยูคานะครับส่วนตัวหลังที่เจาะอยู่ก็
โอ้บอสเองบอก พระละมัดสวะตา
เจาะคันน็อต
ตานี้เฝ้าแดกคนลิงรืงเลยนี่แดกขุกเลี้ยงเองนานี่
แต่ว่าเฮ็ดจักละเหง
คืออังดอยแล้ว
น้องไอ้น้องเฮ้ยบ่
ก็จึงมาจ่าไป เนี่ย ยอได้ ขอบเยอะแม็กโต นานตรงนี้แหละนานเตี้ย
นี้จะสวยแล้วถ้ามีแม็กนอกนั้นเลยเนาะ
สวย ใส่แม็กน้อยแม็ก
ใส่แม็กไปนะสวยเลย
ไม่ต้องสวยมากแล้วภาพแค่เขาของใส่ให้ ไป บันนั้นก็ ใช้ได้แล้วนะ
ได้เอาตัวนั้น
ไอเกมพูด
ให้ตะเลียนก่อนถ้าได้มาลองใส่เจ้าของก็ชอบอีกด้วยนั่นตัวนั้นนะ แจม
ไป
แม็ก ลงสี
แม็กไปสวย
ตัวนี้แบงบางฝุ่นก็บางฝุ่นใหญ่นะครับเต็มเลยนะครับตัวนี้ ยังไม่ได้ตัดยังไม่ได้ใส่นะครับรอใกล้จะเสร็จก็งานจะออกมาเนียบกว่านี้นะครับตอนนี้กำลัง ทำนะครับ นี่เลย ตัวนี้เจ้าของมีช่วงล่างมานะครับช่วงล่างมาแล้วก็ปูพื้นนะครับมาที่ช่างก็มา แก้ใส่แหนบนะครับใส่แหนบแล้วก็ทำชุดบนนะครับตัวนี้